السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราได้ทำการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด 2019 นะครับ ในวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการใช้งาน Google Site เบื้องต้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำขั้นตอนการเข้าไปใน Google Site จะทำการอย่างไรก็ให้เราไปกันเลยในขั้นตอนที่1นะครับให้เราเปิดที่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือในส่วนนี้เราก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของการใช้งาน Google Site ต้องใช้ผ่านคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะหรืออาจจะเป็นiPad หรือว่าเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับถ้าเราจะทำผ่านโทรศัพท์มือถืออาจจะลำบากหน่อย แต่มันก็ใช้งานได้แต่มันจะยากนะครับจะยากเพราะว่าในโทรศัพท์มือถือมันจะมีขนาดของหน้าจอนี่เล็กนิดเดียวนะครับดังนั้นเราก็แนะนำให้ใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับงั้นก่อนอื่นเราก็ต้องเปิด Google Chrome ขึ้นมาเปิด Google Chrome แล้วก็ให้เราทำการลงชื่อก่อนนะครับ ให้ทำการลงชื่อเข้าสู่ระบบก่อนดังนั้นในการลงชื่อเข้าสู่ระบบนั้นนักเรียนก็ต้องเตรียมอีเมลที่เป็นของ Gmail ให้เรียบร้อย ซึ่งคุณครูก็ได้ให้นักเรียนเตรียมไว้แล้ว ดังนั้นเรามี Gmail เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกลงชื่อเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับพอเราคลิกในส่วนของลงชื่อเข้าสู่ระบบนะก็จะมีหน้าตาของการลงชื่อให้เรากรอกอีเมลของเราให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เราคลิกถัดไปเลยนะครับ คลิกถัดไปก็จะมีหน้าตาของหน้า Google ของเราก็จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงก็จะอยู่ด้านบนขวาจะมีรูปของเราขึ้นมาถ้าของใครที่ลงชื่อไปแล้วก็ไม่ต้องลงชื่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของใครที่ยังไม่ลงชื่อก็ต้องลงชื่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับในส่วนการใช้งาน Google Site นะให้เราไปคลิกที่ปุ่ม 9 จุดที่อยู่ด้านข้างรูปของเราโปรไฟล์ของเรานั่นเองให้เราคลิกหนึ่งครั้งพอเราคลิกมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกมากมายเลยนะครับให้เราเลือกมากมายเลยดังนั้นให้เราเลือกที่ Drive นะครับที่ Drive จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะเป็นรูปสามเหลี่ยมพอเข้าหน้า Drive แล้วให้เราสังเกตจะมีเครื่องหมายบวกจะมีเครื่องหมายบวก ให้เราทำการ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับที่เขียนคำว่าใหม่นะแล้วก็ให้เราเลื่อนตัวเลือกนะเลื่อนเมาส์ลงมาไปที่เพิ่มเติมนะคำว่าใหม่ตรงนี้บวกนี้คือเราสามารถที่จะ สร้างเอกสารสร้างชีตสร้างสไลด์หรือสร้างฟอร์มขึ้นมาแต่ในที่นี้เราจะ สร้าง Google Site ดังนั้นให้เราไปคลิกที่เพิ่มเติมแล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราอีกนะครับมีตัวเลือกให้เราคลิกที่ Google Site พอเราคลิกปุ๊บหน้าตาของ Google Site ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง การใช้งานของ Google Site ก็ มา ในหน้าต่างของเราแล้ว ซึ่งถ้าเราเปิดแล้วเราสังเกตได้ว่าเว็บไซต์ นะ บอกว่าเว็บไซต์ไม่มีชื่อเพราะเราเพิ่งเปิดเราเพิ่งใช้งานก็ยังไม่มีชื่อเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งชื่อ ว่าเราจะตั้งชื่ออาจจะเป็นชื่อของเราหรือจะเป็นชื่อ งานต่างๆที่เราทำดังนั้นในส่วนของ Google Site เราสามารถที่จะทำได้หลายๆไซต์นะครับนะหรือเราอาจจะแยก ทำก็ได้นะครับนะนี่ก็สำหรับการใช้งาน Google Site นะก็ จะเป็นแบบนี้นะครับนะในส่วนของการใช้งานระบบนะเดี๋ยวนะคุณครูจะพาไป ใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับนะดังนั้นถ้าเราพร้อมกันแล้วไปกันเลย ก็มาถึง การเข้าใช้งาน Google Site นะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง เปิด โปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาก่อน แล้วก็ให้เราทำการ ลงชื่อเข้าใช้งานก่อนซึ่ง การลงชื่อเข้าใช้งานจะอยู่ด้านบนขวาถ้าเกิดว่าของใครที่มีรูปโปรไฟล์อยู่แล้วแสดงว่านักเรียนเข้าไปใช้งานแล้วสำหรับนักเรียนคนไหนที่ ยังขึ้นว่าลงชื่อเข้าใช้งานให้นักเรียนคลิก การใช้งานอีกครั้งนะครับแล้วก็ให้เรากรอกอีเมลที่นักเรียนได้เตรียมไว้ พอทีนี้พอเราเข้ามาสู่หน้าของ Google แล้วนะครับนะให้เรา นะสังเกตดูนะครับว่า ถ้ามีรูปโปรไฟล์ของเราขึ้นมาแสดงว่าเราเข้าระบบสำเร็จดังนั้นทีนี้มาดูขั้นตอนในการเข้า ใช้งาน และหรือการเปิดใช้ Google Site โดยมีขั้นตอนการ ทำ ดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราคลิกที่จุด 9 จุดตรงนี้ปุ่ม9จุดตรงนี้ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เราเลือกไปที่ Drive นะครับที่ Drive ให้เราคลิกหนึ่งครั้งที่ Drive เลย พอเราคลิกที่ Drive เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นหน้า Drive ของเรา ซึ่งในนี้ ถ้าสังเกตของครูแล้วก็จะมีเยอะนะครับของครูเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ครูก็จะมาใส่ในDrive ของครูในส่วนนี้หมดเลยนะครับสำหรับนักเรียนเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่มีนะครับนะเดี๋ยวนักเรียนก็อาจจะมีเองเดี๋ยวคุณครูก็จะ บอกวิธีการใช้งาน Google Drive ให้มากกว่านี้นะครับแต่สำหรับวันนี้เราจะมาสร้าง Google Site ก่อนดังนั้น ลำดับต่อไป ก็คือให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง นะบวกนี่คือการสร้างนั่นเองนะครับหรือว่าเพิ่มนะดังนั้นเพิ่มอะไรก็จะมีให้เราเลือกอีกมากมายเลยนะครับดังนั้น ให้เราเลือกไปที่เพิ่มเติม แล้วก็ให้เลือกไปที่ Google Site นะครับ พอเราคลิกที่ Google Site แล้วนะครับ หน้า ของ Google Site ก็จะ ปรากฏขึ้นมานะครับก็จะปรากฏขึ้นมาดังนั้นถ้าเราสังเกตว่า ในหน้าของ Google Site นี้ก็จะมี ในส่วนของหัวนะครับนะส่วนของหัวตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับนะในส่วนของชื่อของหน้าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ให้เราคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เราก็พิมพ์ ตามที่เราต้องการได้เลยนะในส่วนของ การใช้งาน เครื่องมือ ที่อยู่ใน Google Site นะเดี๋ยวครูจะขอ นำเสนอขออธิบายเบื้องต้นไว้ก่อนสำหรับรายละเอียดต่างๆที่เจาะลึกเดี๋ยวครูจะ นำเสนอเราจะทำวิดีโอ นำเสนอใน คราวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูก็จะสอน เบื้องต้นนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องมือก็จะมี แทรกนะครับเราสามารถที่จะแทรกอะไรได้บ้างแทรกของข้อความแทรกรูปภาพแทรก Drive หรือจะฝังการฝังนี้ก็จะเป็น อีก คำสั่งหนึ่งแต่ในส่วนนี้ก็จะยากนิดนึงนะเดี๋ยวครูจะค่อยมาทยอยมาสอนให้นักเรียนได้สร้างโค้ดเข้าไปในหน้า Google Site ของเรานะครับในส่วนของ Layout ก็คือรูปแบบของหน้าของเราว่าเราจะ ทำหน้าแบบไหนเราสามารถถ้าเกิดว่าเราคลิกหน้าของเราก็จะเปลี่ยนตามที่เราต้องการนะครับมีรูป3รูป4รูปอยู่ที่เรา นะครับอยู่ที่เราเลือกนะหน้าของเราทั้งนั้นในส่วนตรงนี้การเพิ่มอะไรต่างๆเดี๋ยวครูค่อยทยอยมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับแถบต่อไปก็จะเป็นแถบหน้าเว็บตอนนี้เรามีแค่หน้าแรกนะครับเรายังไม่มีหน้าที่2ถ้าเกิดว่าเราจะมีหน้าที่2เราก็สามารถไปคลิกที่ปุ่ม3จุดตรงนี้คลิกหนึ่งครั้ง เราจะทำซ้ำหน้าเว็บหรือเราจะเพิ่มหน้าย่อยก็ได้ก็ ดังนั้นในส่วนนี้ เราก็ต้อง วางแผนไว้ก่อนว่าหน้าเว็บของเราเราจะสร้างกี่หน้าแล้วแต่ละหน้ามีชื่อหน้าว่าอะไรทั้งนั้นก่อนที่เราจะลงมือทำใน Google Site เราก็ต้องเตรียมตัวหรือเตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาสร้าง หน้าเว็บของเรานะครับ ในส่วนแท็บต่อไปคือเป็นแท็บธีมนะธีมนี้เป็นรูปแบบ สามารถที่จะเปลี่ยนธีมก็ได้นะครับนะเปลี่ยนธีม สามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ เห็นไหมการทูต นะอริสโตเติลเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้สีเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับนะแต่อะไรต่างๆเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ นี่คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของ Google Site ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลเดี๋ยวครูจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก่อนที่เราจะจบในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของการใช้ งาน Google Site นะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ของครูมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ ให้นักเรียนได้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เป็น Google Site ที่ครูทำไว้เพื่อใช้ในการสอนนักเรียน นะครับซึ่ง ในหน้านี้ นะครับ จะเป็นชื่อ ห้องเรียนออนไลน์นะครับ by ครูรอดนะครับก็ชื่อครูนั่นแหละครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ สร้าง สมมติว่าเรา เข้าไปดูนะครับก็จะมีหน้าอื่นเข้ามานะครับในเรื่องของการเรียน Scratch นะครับซึ่ง เราสามารถที่จะแทรก YouTube ลงมาในนี้ได้นะครับ แต่ ในการเรียนนะครับเราสามารถที่จะสร้างแบบทดสอบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีแบบทดสอบเราสามารถที่จะ ใส่ลงไปเลยนะครับนักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น หนึ่งตัวอย่างนะครับของคุณครูนะครับสามารถที่จะ กรอกแบบทดสอบไปทำแบบทดสอบได้นะครับ ผลงานนักเรียน ก็อาจจะมีหรือแบบทดสอบก่อนเรียนหน่วยการเรียนรู้ คือเราสามารถ เข้าไปดูได้นะครับหน่วยการเรียนรู้ ที่4สมมติว่าหน่วยการเรียนรู้ที่4เป็นเรื่อง รู้จัก Scratch นะครับรู้จัก Scratch สามารถเข้าไปดูได้นะครับรู้จักโปรแกรม Scratch ก็จะมาที่หน้าโปรแกรม สามารถดูสามารถเรียนรู้ผ่านหน้านี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่าง ของการสร้างของการทำ Google Site นะครับเพื่อใช้ในการเรียน หรือ เราจะทำมาเพื่อที่จะ รวบรวมสิ่งที่เราชอบ เช่นเดี๋ยวจะลองเปิดตัวอย่างของ อีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับเราจะเปิดอีก หนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราจะทำ เกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสามารถทำได้เช่นกัน โดยที่เราสร้างหน้าเว็บเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในภาคใต้ตอนล่างมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเราสามารถที่จะ ดูได้เลยทะเลหมอก ทรายขาวสกายวอล์กปัตตานีเราสามารถที่จะ แทรก ข้อมูลลงไปในนี้ได้แทรกรูปภาพแทรกวิดีโออะไรต่างๆเราสามารถพอเราคลิกที่อายเวงก็อาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยวของอายเวงมีวิดีโอเกี่ยวกับอายเวงนะครับ เกี่ยวกับอายเวง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่าง ของ Google Site สำหรับ นักเรียนแล้วสามารถที่จะพัฒนาตัวเองสร้างให้สวย ให้ดูน่าสนใจงั้นก็อยู่ ขึ้นอยู่กับการวางแผนของนักเรียนว่านักเรียนจะสอดใส่อะไรลงไปในหน้าไซต์ของเราบ้าง ถ้านักเรียนได้ ศึกษาในลำดับต่อไปสำหรับการเรียนการสอนในเรื่องของการใช้งาน Google Site ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ